สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทยโดยทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้นเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2519 เพื่อทำการฝึกอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับราษฎร อีกทั้งยังมีพระประสงค์เพื่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทยให้คงอยู่สืบต่อไป ซึ่งต่อมาหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนก็ได้น้อมเอาแนวพระราชดำริไปขยายผลในการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนกันอย่างกว้างขวาง รวมถึงโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP ก็เป็นโครงการที่สืบเนื่องมาจากการส่งเสริมอาชีพของพระองค์ท่านเช่นกัน เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยในการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทย การส่งเสริมอาชีพ การดำเนินงานโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ตลอดจนเพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพที่เป็นสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพและผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยจึงได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนซึ่งรับผิดชอบในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อว่าโครงการศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมี
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเชิญชวนมาเที่ยวงานนี้ครับถือว่าเป็นงานที่หลายๆคนรอคอยพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็รอคอยนะครับที่อยู่ปริมณฑลก็อยากจะมานะครับแล้วที่สำคัญคือจะได้เห็นชาวต่างชาติที่จะมาเยี่ยมงานโอท็อปของเราซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับก็ถือว่ามางานนี้ได้2อย่างครับได้ของที่เราชอบกลับไปแล้วก็ได้พี่น้องจากชาวชนบทต่างๆที่ได้สร้างสรรค์ภูมิปัญญาของเขา 12-20 สิงหาคมนะครับ 2566 นี้ครับ